เดินมองหน้า มันเดินมองหน้าเราตลอดเวลาเลยเว้ย ไป mission ต่อไป ไม่จบแค่นี้ลุยกันต่อ ไปเร็ว โอ้ดีมาก ขึ้นทันไหมลูก ไม่น่าจะขึ้นทันนะครับ โอ้ mission ตรงนี้บานเลยฮะ ที่นี่ เฮ้ย เรา fast travel มาเลยดีกว่าเว้ย เพื่อความรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางมากนัก อ่ากลับมาที่นี่อีกแล้ว ดีมาก ไป กลับเข้าไปในบังเกอร์นะครับ บังเกอร์นี่ต้องบอกว่า เข้าทางไหนวะ ทางเข้าอ่ะ ที่เรามาตรงไหนวะ อ้าวเชียร์แล้วบังเกอร์เข้าทางไหนล่ะ เฮ้ย ยังไงเนี่ย อ๋อนี่ไงปะโถนี่ไงบังเกอร์ อยู่ตรงนี้นี่เอง อ่ะลง อ่ะ ถึงแล้วจ้ะ ไปครับ ไปทำ mission กันต่อ
Isn't the Wolf's Den amazing? Eli
เนี่ยวันนี้เป็นอะไรที่เข้าช้ามาก ขายของก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็ยังดีฮะ ซื้ออุปกรณ์ เออ ไม่ได้ใช้ปืนสั้นเลยอ่ะ
put his heart and soul into it.
โอเค
Always best to
อยากไปหาคุณเจมากเลย นี่มาหานี่ก่อนดีกว่า เจอมันก่อนก็เอามันก่อนแล้วกัน
Easy.
เอ้า
That's right.
คุยหน่อยดิ นายช่าง
Whitetail Militia's been ready for this fight for years. Eli made sure we had caches stashed all over the place. Guns, ammo, you name it. Gotta be prepared for anything, you know? But the way things are going,
เหมือนเขาเป็นคน บ้าปืน
we need those supplies here.
บ้า ประดิษฐ์นะครับนักประดิษฐ์
Not sitting in some bunker waiting to be found.
นี่เอง
Last thing we need are the fucking Peggies stumbling across our shit.
มีเรื่องราวโชกโชน
So if you could get those supplies, it'd be a big help for us.
กับที่นี่นะครับ
But, uh, there is one problem. We don't keep a map of the caches here. Don't ask me why. Safeguards, or some bullshit.
Safeguards
There's a scout up at the Jefferson Lookout Tower who should have one.
น่าจะเป็น พวกรักษาความปลอดภัย
Place is just west of here.
เก่านะครับ
Good luck and be careful out there.
เอาอีกแล้ว
Fucking awesome tracking down a Peggy hunting party, taking them out one by one.
Grading up นะครับผม ไป Lookout Tower ก็ คือน่าจะเป็นเป็นการปลดล็อก
Gives me a serious hard-on.
อะไร ห
Should be kicking back, playing some tunes.
ลบ โอเค ไป ขึ้นบนยังไงเนี่ย เอ้า ผิดทางว่ะ หลงแล้วว่ะอ่ะแน่ป่วนมากเลยเธอ แม่ง ชิบหาย โอ้ยที่นอนยังยังหรูว่ะเนี้ย อ่า มาทางไหนวะ
Yo, it's good to have you on board.
โอ้โหย ไปข้างบน เดี๋ยวหาทางออกก่อน นี่ไง ตรงนี้แล้วตรงไป โอเค เจอ ไม่ยากครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ไกลด้วยนะ อยู่ข้างบนตรงโน้นเอง แต่ขอเอาฮอไปดีกว่า รอบนี้ ยังไงก็ขอเรียกฮอก่อน เฮลิคอปเตอร์คันโปรด โอเค ไปฮะ ไป ขึ้น ดี มาก
Let's do this shit.
นู่นไงข้างหน้า เย้ ออกเดินทางกันได้ อุ้ย ทำอะไรวะเนี่ย ยิงไฟเหรอ ยิงไฟ อ๋อ น่าจะเป็นการ ยิงไฟล่อพวก missile มากกว่า
Jacob's been training up his troops. Whatever.
โอเค ที่นี่ ไงที่จะต้องไป
Still gonna kill every last one of them bastards.
โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจอดฮอตรงนี้แหละ ดีมาก มีที่จอดฮอ โอเค ดีมากเลย
You hearing me? It's Weedy.
ได้ยินไหม
If you're getting close to that tower, grab the map.
โอเค มันเชี่ยวชาญเรื่องแผนที่ มันส่ง map ให้เราด้วย location ให้เรานะครับ แต่เราก็เห็นแล้วนะ อยู่ข้างหน้าเนี่ย สีเหลือง ไม่เห็นมีใครเลยอะไรวะ มีฮอด้วย ไม่มีคนอยู่ เฮ้ย ฮอสวยว่ะ สีดี
The bunker should be marked on the map.
เฮ้ย
Once you've got it, pick a spot and go.
มีเลือด
But Eden's Gate has a few hunting parties out.
โอ้โหแม่งร่องรอย อ่ะนี่ไงแผนที่ โอเค เฮ้ย นี่ไงแมป อ่ะ
They're nabbing guys,
ได้มาแล้ว
throwing them in those fucking chairs. Last thing we need is to lose you again.
ยังไงต่อวะ โอเคฮะ สองจุดที่มันขึ้นให้เราไปตรงนู้น โอเค เฮ้ย อีกอันนึงเหมือนจะอยู่ไม่ไกลว่ะ อ๋อไกลเหมือนกันนี่หว่าแป๊บนึง ขึ้นฮอไปดีกว่าไป ไปเร็ว วิ่งตามมา
Keep your eyes on the road.
โอเคขึ้นทัน
I'll do the rest.
ไป อยู่ข้างหน้าสองที่นะครับ
They train their judges to hunt down escaped prisoners.
ตรงนี้ใกล้สุด
They're on me
งั้นขอแวะก่อนแล้วกัน
some heat.
น่าจะเข้าได้ เอ่อ เอ้า ยังไงวะเนี่ย มีศัตรูหรือเปล่าวะ ลงดิ ต้องหา โอเค เอาลงไม่ได้ว่ะ เอาลงได้ ลงได้ แต่ลงช้านิดนึง
Hunting with a gun.
จอดใกล้ๆได้ไหม โอ้โห ไม่มีที่จอดเลย เฮ้ย ข้างหน้านั่นไง ถนนน่าจะจอดได้ ตรงนี้ เออ นี่ไง ตรงนี้เลย มีบ้านสองหลังให้เราได้เข้ามาหา ตรงนี้จอดได้แน่นอน อ่ะลง โอเค ดีมาก เอ่อ นี่คืออะไรวะเนี่ย ซากสัตว์ น่าจะเป็น อ๋อ ไปดีกว่า
Okay. Can see you on the cameras. Stash should be somewhere. Shit.
มัน ส่ง
There's a cult patrol headed your way.
location ให้เราแล้ว เฮ้ย ศัตรูเพียบเลยแป๊บนึง โอ้ยเล่นไปก่อนเลย ตัวแรก จัดให้
Won't know what hit 'em.
จัดให้หน่อย โอ้ยเพียบเลย เรียบร้อย ล่วง
You own that.
โอเค เดินมา
Quiet.
เดินมา เดินมา เดินมา
Change your position.
เร็ว ไม่ได้เหรอ
Too easy.
เรียบร้อย สองตัวตรงนี้ด้วย ตรงนี้มีสองตัว สามตัวตรงนี้
Moving.
เก็บไอ้นี่ก่อนเลยได้ไหม
Get the tombstones. They're already dead. Sleep tight.
ตรงนี้มีทางเข้า เดี๋ยวก่อน มีอะไรไหม เฮ้ย อุ้ยข้างล่าง มีปืน มีของ ได้แล้วเหรอ เฮ้ย เจอไวมากเลย
You got it? Nice job. On to the next one.
แล้วในนี้มีอะไร มันเห็นเราด้วยเหรอ เอ้า โอ้ย เกือบ โอเค อุ้ย บาน บาน อย่างนี้บาน ขอดูรอบๆนิดนึง โอ้ นี่คือผลงานของมันนะฮะ เฮ้ย ตรงนี้เราพลิกล็อกได้แล้ว
Moving.
ขอพลิกล็อกหน่อย โอ้ ของดี โอ้โห ตังเพียบ ชอบเลยอย่างนี้ เม็ดคิดเต็ม ฟูลทุกอย่าง นั่นนั่งรอเลยเหรอ อ๋อ มันนั่งไอ้นี่ฮะ มันนั่ง standby ไว้เฉย อุ้ย นี่มันเข้ามาฆ่าคนหมดเลย โอ้โห ไอ้พวกนี้ชั่วมาก แม่ง มีแต่ศพคน โอ้โห แม่งเชี่ย แม่งเหี้ยมากเลยอะ ไอ้พวกนี้ เอ้า รอแม่งเลย
Done and done.
เอาเลย
Watch my back.
ยิงมันดิ
That's what you get.
โอ้ยมันลีลาจังวะ <laughs> ไอ้นั่นด้วย
Won't know who hit him.
ไปจัดการ บางทีมันก็ดี บางทีมันก็ไม่ดี ยังไงวะ ยิงเองดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ โอ้โหแม่งศพคนมากองเต็มเลยอะ โอ้โหแม่งเอ้ย โคตรเชี่ยเลยบอก
Finders keepers, I always say.
เลย ไอ้พวกนี้แม่งเร็วมาก ไป ข้างหน้าอีกสองร้อยเมตร ใกล้เต็มทีแล้ว แล้วฮอเราจอดไหน จำไม่ได้ ลืมว่ะ อ๋อ นี่ไงแถวนี้ คงไม่ต้องใช้ฮอหรอมั้งแบบเนี้ย ไปได้เลยล่ะ ใกล้ๆเองแค่นี้เอง วิ่ง
You're lucky you got me.
เหนื่อย วิ่งเองแล้วเหนื่อยครับ เหมือนวิ่งเองอะ เกมแม่งโคตรสมจริงเลย ต้องใช้ความคิดตลอดเวลา
Okay.
โอ เค
Can see you on the cameras. Stash should be somewhere. Shit. There's a cult patrol headed your way. Better hurry.
พวกมันเยอะมาก ไหน เยอะ ขนาดไหน
Don't spook it.
ไหนดูสิ
Took whatever wasn't nailed down.
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อ๋อ นี่อะไรเนี่ย สล็อตเหรอ หรือมันหมายความอย่างอื่นวะ ไม่ได้หมายความว่ามีศัตรูเยอะ ความหมายอื่นแน่นอน นี่อะไรวะเนี่ย หยิบ
Making a move. Bogey spotted.
หาตรงไหน เอ้า มาแล้ว โอเค เชี่ยมาจากไหนวะ บานเลย โอเค
Where's your father now, huh?
อุ้ยมาเยอะมาก หมดยัง น่าจะหมดแล้วมั้ง
Stash will definitely be outside the cabin.
แต่ดนตรียังไม่หมด ดนตรียังอยู่
Take a look around.
โอ้โห ตายเลย
Our shit is tight.
ยังหาไม่เจอว่ะ ห้อง นี้ห้องน้ำ
Still no luck? It could be some sort of bug-out hole nearby.
ห้องน้ำก็ไม่มี
You know, like a small hatch.
หาตรงไหนได้วะ ได้เพิ่มอีกสอง พอยต์ ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย แม่งโผล่มาเฉยเลย ตกใจ อืม ไม่เห็นว่ะ เฮ้ย อ๋อ เกม มีเกมให้เล่นอีกแล้ว เอ๊ย ยังไงวะ อยู่ตรงไหน เอ้า รูทหน่อย
Let me know if you find anything.
ได้ตังค์ Red Tail Cobbin นะฮะ Red Tail Cobbin อยู่ตรงไหน ในนี้ไม่มีจริงเหรอ น่าจะเป็นปืนหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เป็นปืนหรือเปล่าวะ Goblin Goblin เนี่ย ไม่มีไหวหาเอ้ ย
I don't get how all these piggies are stealing our shit, but not one of them's found a fucking gun.
อยู่ตรง ไหนวะ หรือมีแถวๆนี้ เฮ้ย นี่ไงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เปิดได้ โอเค มีบังเกอร์ซ่อนอยู่ อ่า ผมหาเจอแล้ว คือ คือมันบอกเราแล้วว่ามีบังเกอร์ซ่อนอยู่นะครับ นี่ไง โอเค อ่ะ เรียบร้อย หาเจอแล้ว ขึ้นบน เสียงใครวะ เสียงวิทยุไม่ค่อยชัดด้วย เหมือนสัญญาณไม่ค่อยมี
Shit.
แสดงว่าไม่ ได้อยู่ในทะเลนะครับเพราะว่าคลื่นไม่มี
That's the last stash. Deputy, you're not too far.
โอเค
Stop those Peggies from taking off with our supplies.
เอาชิบหายแล้ว ไปไหนต่อ ไปไกลเลยฮะ
Took whatever wasn't nailed down.
อย่างนี้คงต้องหาเครื่องบินเรามาแล้วมั้งเนี่ย เครื่องบินจอดไหนจำไม่ได้ละ อุ้ยไกลว่ะ อุ้ยไกลอย่างนี้ไกล ไปเอาเครื่องบินก่อน เครื่องบิน แท็กเครื่องบินก่อน อ๋อ นู่นเลยฮะ เครื่องบินไปดีกว่า อย่างนี้แม่งไกลมาก เหนื่อยนะเนี่ย เอาเรื่องเลย มาจ้า อุ้ย กดผิด กดยิงเฉยเลย เฮ้ย มีของให้โดป่ะวะ แป๊บหนึ่ง แวบแวบแวบ แวบ
Keep hearing people whine about ammo shortages, and I'm like,
โดได
bitch, get a bow.
้
Make your own arrows.
ไม้ไม่เอา เป็นเต็นท์ เอ้าเอ้าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
Move it.
รอมัน รอมัน
Taking the shot! Gotta move!
เรียบร้อย เหรอ
Go to hell, fuckface! Watch out!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้มันเป็นหมาบ้า มันหมาบ้า อันนี้มันเป็นหมาบ้า โอเค ได้เนื้อหมาป่ามา สองตัว ไอ้นั่นมันเป็นผู้นำลัทธิแต่ละโซนนะครับ ฆ่ามันได้แล้ว เรียบร้อย ไวมากเลย ธนูดอกเดียว ปลิดชีวิต ไป ขึ้น
Let's do this shit.
ไปฮะ ข้างหน้า ไอ้ต้นยาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าต้นอะไรวะ ต้นสนเหรอ ไม่ ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องต้นไม้ แต่ว่าทางอะไรนะ ทางป่าร้อนชื้นใช่ไหม ทางพวกทางอเมริกามันจะมีเยอะนะครับ มันมีป่าร้อนแห้งปะวะ อยากรู้ ถ้ามีนี่คงดีนะครับ ป่าร้อนแห้ง อุ้ยอะไร เอ้า โห กี่คันวะเนี่ย เออ กี่คัน มานี่เลย มานี่ มานี่เลย เรียบร้อยฮะ โอ้โห ตกง่ายมากเลย สามคัน อย่างไวอ่ะ โอ้แม่งตกง่ายว่ะ สามคันอย่างไวเลย โอ เคมาแล้วครับ
Hey, I got you on camera.
เรามาถึงแล้วตรงนี้
Wait. Ah, no! Those motherfuckers looted the place.
สต็อป คาราวานได้
They're driving away with our shit. Get after them and get that stash back.
ไม่มีปัญหา กูยิงเลย
Hurry! They're getting away!
เฮ้ย ไหนวะ ใครมันเห็นเรา ตรงไหน ตรงไหนวะ อ๋อ เพียบเลย เพียบเลย เอาละครับ เอาให้ทั่ว เอาให้ทั่ว บอกเลยขวาดก่อน โอเค เอาฮอไปจอดก่อนดู จอดฮอ จอดฮอ โอเคมา เอาฮอลง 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 เดี๋ยวรีบไปรูทของก่อน ไป เอ้า ไปไหนแล้ว คู่หูกูไปไหนแล้ว หายไปแล้วครับท่าน โอเค รู้สึกว่าจะได้ของแล้ว
Okay, that's good enough. Come on back to the Wolf's Den.
เยี่ยมมาก กลับมา กลับไปนะครับ ให้ตรูกลับไป งั้นฟาสไปก็ได้มั้ง โอเค fast travel ไปเลยแล้วกัน มันอยู่นี่อยู่แล้วเนี่ย อ่ะ ง่ายครับ แบบนี้ ไอ้ยะ กลับมาอย่างปลอดภัย กลับเข้าบังเกอร์อย่างสวยงาม โอเค ผมว่า มือธนูแม่งไม่ดีเลยวะ แบบไม่ได้ดั่งใจอ่ะ จริง กลับมาหา
Damn. Glad we can actually put this stuff to use instead of letting it collect dust in some bunker.
บ้าเอ้ย
This is a big help. I can't believe you caught those guys. Thought for sure they'd get away. If we had a couple more people like you around here, Eden's Gate would have rolled over a long time ago.
นี่คือมันชมเราอยู่ใช่ไหม เนี่ย
Thanks again, Deputy.
ขอบคุณมากนะอำเภอ เรียบร้อยครับ ได้คำขอบคุณถือว่าสมบูรณ์แบบ
Prep.
เยี่ยม โอ้โห แม่ง ได้ของมาเลย แล้วก่อนนะ
Hey, need a word.
ต้องมาขายของก่อน เอ้ย ไม่ได้ขายของดิ ซื้อของ นี่ไง
Eli's
โอเค เฮ้ย เราเก็บ เราเก็บของมาได้ด้วยเนี่ย เราขายได้นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว ขายให้หมดเลย พันเจ็ด พันเจ็ดซื้ออะไรเพิ่มได้บ้างเนี่ย ซื้อชุดเหรอ ไม่รู้จะซื้ออะไรวะชุด ซื้อไปเราก็มองไม่เห็น คืออยากเปิดช่องมาก มีเบ็ดตกปลาด้วย ตกปลาได้นะเกมนี้ เก็บ ตกปลาหาตังค์นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องตกปลาเท่าไหร่ sniper เราก็มีแล้ว แต่ว่าเราอยากได้ช่องเพิ่มอ่ะ นะ
Cameras hooked up everywhere. All
เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า เราจะสามารถอัพกระเป๋าได้ยังไงเมื่อไหร่ เฮ้ย เราอัพอะไรให้เขาได้เนี่ย Just Return จะมาได้ไวหลังจากเจ็บนะครับ มูไม่เอาวะ ไม่เอา ไม่เอา อืม อัพสาย stealth ดีกว่า ความเงียบ อ่า ความเงียบก็มา โอ้ยนี่ช่องเก็บของเพิ่มมากขึ้น ต้องไปสายนี้ว่ะ อูอัพไอ้นี่เลยอะ ใช้แปดอัน โอ้ต้องอัพอันนี้นะครับ โอ้โหแม่งเอ้ย
Heading back here to his command center.
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนคู่หูนิดนึง ไม่ไหวแล้วกับคนนี้ อ๋อ มัน มัน อ๋อ มันใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ อืม ไอ้นี่ คนนี้ หรือคนนี้ดี อันนี้ดีสุด เท่าที่เคยใช้มานะครับ <laughs> โคตรชอบเลยตัวเนี้ย
Pretty much nothing can ruin a day like today.
ไปรับ mission ต่อ
Deb, can we talk?
ยังมี mission อื่นอีกเยอะที่เรายังไม่ได้รับ ขอมารับ mission ของเจ๊คนนี้ก่อนนะครับ
I see you're feeling better.
เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม mission ต่อไป สวัสดีครับ